น้ำที่เราดื่มไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเราดื่มแล้วเข้าในร่างกายเราเลย ไม่ใช่อย่างนั้น ตอนเราดื่มไปแล้ว มันจะมีสารอาหาร มันก็จะเก็บสารอาหารไว้ในร่างกายเรา และเศษที่มันเป็นแบบรากอะไรแบบนี้ที่มันเป็นแบคทีเรีย ก็จะลงไปอยู่ลำไส้เรา จากลำไส้เรานี้ ก็กลายมาเป็นของแข็ง หรือเรียกกันสั้นๆว่าอึ ซึ่งหลังจากนั้นแล้ว พอกลายมาเป็นของแข็งเสร็จ มันก็จะเอาไปเข้าในชักโครกแล้วก็ไหลลงไปในเครื่องกวน และพอไหลลงไปในเครื่องกวนนั้น มันก็จะไปกวนของแข็งหรืออึ พอมันไปกวนไปแล้ว มันก็จะไปทำคลอรีนให้มันเป็นความสะอาดมากขึ้น และหลังจากนั้นมันยังไม่พอให้เรามาดื่มกันอีก น้ำที่เรากินกันทุกวันนี้ มันไม่ได้กินลงในอาหาร ลงในร่างกายเราเลย จบ รู้กันไหมครับ